ก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ Channel อร่อยจังก็มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เรามีเมนูที่จะมานำเสนอ นั่นก็คือ แกงคั่วปลาดุกหน่อไม้ดองนะครับ อร่อยๆนะครับ เนื้อปลาดุกนุ่มๆนะครับ หอมใบโหระพาแล้วก็อร่อยด้วย หน่อไม้ดองนะครับ เรามีเทคนิคการ ทำยังไงให้อร่อยด้วยนะครับ เรามาดูวัตถุดิบกันทำกันเลยนะครับสำหรับวัตถุดิบก็จะมี ปลาดุกนะครับหั่นชิ้นนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงนะครับ เตรียมไว้ พริกแกงเผ็ดนะครับ แล้วก็ หน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ดองนี่ผมต้มแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบมะกรูดฉีกครับ ใบโหระพาเด็ด เอาแต่ใบนะครับ แล้วก็มี หางกะทิครับ หัวกะทิครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็ใช้หม้อหรือกระทะก็ได้นะครับ ตั้งไฟ ใส่หัวกะทิลงไปครึ่งถ้วยนะครับ ทำการคน เราจะคนเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวไปจนกะทิเริ่มแตกมันเราถึงจะนำพริกแกงของเราลงไปผัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิค อย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ แกงของเราอร่อยนั่นคือ เราจะต้องผัดพริกแกงให้แตกมันนั่นเองนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับสามช้อนโต๊ะนะครับ ตรงนี้ทำการผัด คลุกเคล้าให้พริกแกงละลายใน หัวกะทิเลยนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ตรงนี้เราจะต้องเคี่ยวให้ พริกแกงของเราสุกหอมก่อนนะครับ ถึงจะทำให้แกงของเราอร่อย เติมหัวกะทิลงไปได้นิดหน่อยนะครับ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวจนพริกแกงของเราหอมสุกหอมนะครับ เมื่อพริกแกงของเราสุกหอมดีแล้วนะครับ ได้ที่ ต่อไปเราก็ใส่หางกะทิลงไปเลยครับหนึ่งถ้วย หรือ ปริมาณตามปริมาณน้ำแกงที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ให้น้ำแกงของเราเดือดนะครับ เมื่อน้ำแกงของเราเดือดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะครับ ใส่ปลาดุกลงไป ตรงนี้เรายังไม่ต้องไปคนมากนะครับ เพียงแค่กดให้ เนื้อปลาจมลงไปในน้ำแกง แค่นั้นก็พอนะครับ ต่อไปเมื่อปลาเราใกล้สุกแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองนะครับ ขี้ขี้กระจายออกให้ทั่วนะครับ ไม่ให้ หน่อไม้เกาะเป็นก้อนนะครับ เพื่อเครื่องปรุงจะได้ซึมเข้าไปในหน่อไม้ดองได้นะครับ ทำการกด หน่อไม้ดองของเราให้จมน้ำแกงไว้นะครับ ผมจะ ไม่ จะไม่ใช้น้ำแกงเยอะนะครับ จะใช้น้ำแกงพอดีนะครับ ตรงนี้ก็ จะเห็นว่า เนื้อหน่อไม้ดองของเราจะพอดีกับน้ำแกงพอดีนะครับ เมื่อปลาเราเริ่มสุกแล้ว หน่อไม้ดองของเราก็เริ่มสุกแล้วก็ปรุงเลยครับ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องปรุงของเรามีแค่ น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราก็คนเบาๆครับ ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ ตรงนี้ปลาสุกแล้วเราก็สามารถคนได้นะครับ แต่ว่าอย่าคน อย่าคนแรงนะครับ เดี๋ยวปลาของเราจะเละนั่นเองนะครับ เมื่อปลาสุกหน่อไม้ดองเราสุกแล้วก็ชิมรสชาติได้นะครับ ตรงนี้สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ โอเค รสชาติ ได้อย่างที่ผมต้องการแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงหรือว่าหั่นแฉลบ นะครับ ใส่ลงไปนะครับ คนบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องคนมากนะครับ ต่อไปใบมะกรูดฉีกของเรานะครับ ใบมะกรูดฉีกของเราเราจะฉีกก้านกลางออกนั่นเองนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยใบโหระพาหนึ่งกำนะครับ หมายถึงหนึ่งกำมือนั่นเองนะครับ ต่อไปเราก็เคี่ยวนะครับ ให้ทุกอย่างสุกนะครับ เมื่อใบโหระพาของเราสลดแล้วนะครับ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คดูปลานะครับ ปลาของเราสุกดีแล้วนะครับ แล้วทุกอย่างสุกก็เสร็จนะครับ ก็เตรียมตักเสิร์ฟได้นะครับ ถ้วยเราก็รออยู่แล้ว ตักเสิร์ฟลงไปเลยครับ เทคนิคที่ทำให้อร่อยนะครับ ก็มี อย่างแรกต้องผัดพริกแกงนะครับ ในกะทิที่แตกมันนะครับ ผัดพริกแกงให้สุกหอมเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งหน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ดองจะต้องเอาไปต้มก่อนนะครับ ทำการต้มและหั่นชิ้นพอคำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือปลานะครับ เราไม่ต้องคนมากนะครับ จะทำให้ปลาเละปลาเละได้นะครับ ที่ผมทำเห็นไหมครับ ปลาจะเป็นชิ้นอยู่เลยนะครับ ก็สำหรับส่วนผสมผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็ เอ่อเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันในคลิปใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ